กราบสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าเดกะเรนเจอร์ตอนที่9ซึ่งตอนก็มีชื่อตอนว่าความยุ่งเหยิงของบ้านตัดมาที่ดาวเทียมกริฟฟอนมันเอาไว้ขังนักโทษที่ก่อเหตุขั้นรุนแรงและนักโทษไม่สามารถหนีออกมาได้แต่ว่ามีพวกตัวประกอบระเบิดประตูออกมาแล้วนี่คือชาวดาวซันซ่าชื่อเช็คแล้วระเบิดดาวไปภายในเดกะเบสทั้งหมดทำการประชุมที่ไอเช็คหนีออกมาได้เพราะมันอัจฉริยะด้านการทำระเบิดมันมายังโลกเพราะมันจะมาหาแฟนชื่อไมราทั้งสองปลอมตัวบันที่เห็นปิ้งทันทีโดนไล่มาซื้อของไมราก็มาด้วยแข่งวิ่งกลับบ้านกับเด็กโดนดักโดยพวกนี้ซัดไปทนไม่ไหวหนีเลยดันเผลอพูดชื่อแล้วดันแก้ตัวไปว่า
ผมอากาศบันบันช่วงนี้มาซ่อมท่ออยู่แถวๆนี้นะครับ ก็เลยจำชื่อได้นะครับ
มาถึงชิปละทำการส่องบันส่วน
บัน
ทำพังเฉยเธอก็บอกความจริงไปผูกสร้อยข้อมือถ้าเกิดโกหกก็ชิบหายกอดการโดดูเบกกต่อว่าทางฝั่งทั้ง3คนเห็นเช็คละทำลายมีกล่องและมีของอยู่ข้างในทั้ง3ออกมาเรียกลูกกระจอกมาแปลงร่างหายไปมายังไอค้างคาวพร้อมกับโชว์ถ้าใส่ power energy เข้าไปโลกจะระเบิดมันอยู่กับไมราทางฝั่งทั้งสองโดนขโมยบันไปดูทั้ง3มารู้ละไมรามาแล้วหลบก่อนโดนด่าเลยเช็คได้เข้ามาในห้องพร้อมกับทำร้ายบันมาช่วยไว้โกหกคนของกำไรทำงาน
เป็น
เห็นทั้งสี่มาแปลงร่างสิโว้ยโกหกคนของกำไรทำงานเรียกคุณบันแปลงร่างเรียกรถประกอบร่างมันดันหนีไปก่อนมาหาคุณไมราตบไปทีนึงเดินจากไปก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวแกน บายฮะ